หลังจากที่ขวัญรู้ถึงความจริงเกี่ยวกับคำสาปที่ผูกมัดคล้าวไว้กับบ้านหลังนี้ เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะช่วยปลดปล่อยเขาให้ได้ แม้จะรู้ดีว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เธอต้องเสียคล้าวไปตลอดกาล แต่เธอไม่สามารถปล่อยให้คนที่เธอรักต้องติดอยู่กับคำสาปและความเจ็บปวดเช่นนี้อีกต่อไป คืนหนึ่ง ขวัญนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน มองออกไปยังทุ่งนากว้าง เธอรอคอยการมาของคล้าวเหมือนทุกคืน แต่คืนนี้ความรู้สึกของเธอหนักอึ้งมากกว่าทุกครั้ง เธอต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต เป็นทางเลือกที่ต้องเสียสละ แม้เธอจะรู้ดีว่ามันถูกต้อง แต่หัวใจของเธอก็ไม่พร้อมที่จะปล่อยเขาไป ไม่นานนัก คล้าวก็ปรากฏตัวขึ้นเหมือนเคย ใบหน้าของเขามีรอยยิ้มอบอุ่นที่ทำให้ขวัญรู้สึกเหมือนกับทุกอย่างจะเป็นปกติ แต่คืนนี้เธอรู้ดีว่านี่อาจเป็นคืนสุดท้ายที่เธอจะได้อยู่กับเขา เจ้าดูเศร้าแล้วนะวันนี้ คล้าวพูดขึ้นทันทีที่เห็นขวัญ เขานั่งลงข้างๆเธอและมองหน้าอย่างเป็นห่วง ขวัญฝืนยิ้มออกมาเล็กน้อย ฉันแค่คิดถึงสิ่งที่เราต้องทำในคืนนี้ คล้าวนิ่งฟังด้วยความสงสัย เจ้าหมายถึงเรื่องคำสาปใช่ไหม ข้าบอกแล้วว่าไม่ต้องรีบ เราจะหาเวลาทำให้มันสำเร็จ ขวัญหันไปสบตาคล้าว น้ำตาคลอในดวงตาของเธอ คล้าว ฉันคิดว่าเราคงต้องทำมันคืนนี้ เพราะฉันไม่อยากให้คุณต้องทนทุกข์แบบนี้อีกแล้ว คล้าวนิ่งไป เขามองขวัญอย่างเข้าใจ แต่ในแววตาของเขามีความเศร้า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการช่วยข้า แต่ข้าก็รู้ว่าเจ้าคงไม่อยากให้ข้าไปเช่นกัน ขวัญพยักหน้าเบาๆ น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ ใช่ ฉันไม่อยากให้คุณไป แต่ฉันก็รู้ว่านี่คือทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เจ้าคือคนที่ทำให้ข้ารู้สึกว่าชีวิตนี้มีความหมายอีกครั้ง คล้าวพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่ข้ารู้ว่าเราจะไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ตลอดไป ข้ารู้ว่าการไปสู่สุคติคือสิ่งที่ข้าควรทำ แต่ข้าก็ไม่อยากทิ้งเจ้าไป ขวัญเช็ดน้ำตาออกจากใบหน้า แล้วหันมามองคล้าวด้วยความเข้มแข็ง คล้าว คุณไม่จำเป็นต้องห่วงฉัน ฉันจะอยู่ได้ แต่ฉันอยากให้คุณได้พบกับความสงบ ฉันไม่อยากเห็นคุณต้องทนทุกข์อีกต่อไป คล้าวมองขวัญด้วยความรักและความขอบคุณ เจ้าคือคนที่ดีที่สุดที่ข้าเคยพบ ข้าไม่รู้จะขอบคุณเจ้ามากพอหรือไม่สำหรับสิ่งที่เจ้าทำเพื่อข้า ขวัญยิ้มแบบเศร้าๆ ฉันไม่ต้องการคำขอบคุณอะไรหรอก ฉันแค่อยากให้คุณได้พบความสงบเท่านั้น ขวัญตัดสินใจที่จะทำพิธีเพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณของแม้น เธอได้ยินมาจากป้าสวยว่า มีวิธีการสื่อสารกับดวงวิญญาณ เพื่อขอให้ปลดปล่อยคล้าวจากคำสาปนี้ได้ แต่การทำพิธีนี้ต้องอาศัยความศรัทธาและความกล้า ขวัญจึงเตรียมตัวและจัดหาของที่จำเป็นทั้งหมด เพื่อทำพิธีในคืนนี้ เมื่อทุกอย่างพร้อม ขวัญและคล้าวยืนอยู่หน้าบ้าน ตรงบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นจุดที่คล้าวเสียชีวิต ขวัญรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่หนักอึ้งในอากาศ มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่มันเป็นความรู้สึกของการเผชิญหน้ากับวิญญาณที่มีพลังแห่งความแค้น เจ้าพร้อมหรือยัง คล้าวถามขึ้นเบาๆ สายตาของเขามองขวัญด้วยความเป็นห่วง ฉันพร้อม ขวัญตอบอย่างหนักแน่น แม้ว่าภายในใจจะรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัว ขวัญจุดเทียนและเริ่มสวดมนต์ ขออนุญาตจากดวงวิญญาณของแม้น ขอให้เธอยอมปลดปล่อยคล้าวให้เป็นอิสระ ขวัญหวังว่าแม้นจะรับฟังและยอมที่จะปล่อยวางความแค้นที่ยังคงผูกมัดคล้าวไว้กับคำสาปนี้ เวลาผ่านไปเชื่องช้า แต่ในสิ่งใดเกิดขึ้น ขวัญเริ่มรู้สึกท้อแท้ จนกระทั่งจู่ๆอากาศรอบตัวเธอก็เริ่มเย็นลง และลมหนาวพัดมาอย่างแรง ขวัญรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่เข้ามาใกล้เธอ เสียงแผ่วเบา เสียงหนึ่งดังขึ้นในอากาศ เป็นเสียงที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ข้าไม่ยอมปล่อยให้คล้าวไป เสียงนั้นกล่าว ขวัญหันไปมองต้นเสียง แต่ไม่เห็นใครนอกจากความว่างเปล่า แม้น ขวัญพูดขึ้นเบาๆ แต่มั่นคง ฉันรู้ว่าคุณรักคล้าวมาก และคุณรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การเก็บความแค้นนี้ไว้ไม่ได้ช่วยให้คุณมีความสุขหรอกนะ คุณควรจะปล่อยเขาไปให้เขาได้พบกับความสงบ ข้ารักเขา ข้าจะไม่ให้เขาจากข้าไปไหน เสียงนั้นตอบกลับมาอย่างดื้อรั้น ขวัญรู้สึกได้ถึงพลังที่แฝงอยู่ในอากาศ ความรักที่กลายเป็นความแค้นของแม้นยังคงผูกมัดคล้าวไว้กับคำสาปนี้ เธอรู้ว่าถ้าแม้นไม่ยอมปล่อยวาง คล้าวจะไม่มีวันได้ไปสู่สุคติ แม้น ขวัญพูดด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความเห็นใจ ถ้าคุณรักคล้าวจริง คุณต้องปล่อยให้เขาไปสู่ที่ที่เขาควรจะไป การกักขังเขาไว้แบบนี้ไม่ใช่ความรักหรอกนะ มันคือการทำให้เขาทุกข์ใจ มีความเงียบงันชั่วครู่ก่อนที่เสียงของแม้นจะตอบกลับมา แต่ข้าไม่อยากให้เขาทิ้งข้าไป ข้ารักเขามากเหลือเกิน ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ แต่การรักใครสักคนไม่ใช่การกักขังเขาไว้ ถ้าคุณรักเขาจริง คุณควรปล่อยให้เขาไปพบกับความสงบ ขวัญพูดด้วยความแน่วแน่ น้ำตาเริ่มไหลออกมาเมื่อคิดถึงการจากไปของคล้าว ข้า ข้ารู้ว่ามันถูกต้อง เสียงของแม้นเริ่มแผ่วลง แต่ข้าไม่อยากอยู่คนเดียว คุณจะไม่อยู่คนเดียวหรอก ขวัญตอบ คุณจะได้ไปอยู่ในที่สงบสุข และเขาก็จะได้ไปสู่สุคติด้วย คุณจะได้พบกับเขาในที่ที่ดีกว่านี้ มีความเงียบงันอีกครั้ง และคราวนี้ขวัญรู้สึกถึงพลังที่เริ่มเบาบางลงในอากาศ เหมือนกับความแค้นของแม้นเริ่มจางหายไป ข้าจะปล่อยเขาไป เสียงของแม้นพูดขึ้นเบาๆ ก่อนที่จะค่อยๆ หายไปจากอากาศ ขวัญถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เธอรู้ว่าการต่อสู้กับความแค้นของแม้นสิ้นสุดลงแล้ว และคล้าวจะได้รับการปลดปล่อย เมื่อทุกอย่างสงบลง ขวัญหันกลับมาหาคล้าว เขายืนอยู่ตรงนั้น มองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้า ขอบคุณเจ้ามาก ขวัญ คล้าวพูดเบาๆ ข้ารู้ว่าเจ้าต้องเสียสละมากแค่ไหนในการทำเช่นนี้ ขวัญพยายามยิ้มออกมาแม้ว่าในใจจะรู้สึกเศร้า ฉันแค่อยากให้คุณได้พบกับความสงบ คุณไม่ควรต้องทนทุกข์อยู่ที่นี่อีกต่อไป เจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตหลังความตายของข้า คล้าวพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้ารู้สึกถึงความรักที่แท้จริงจากเจ้า ข้าขอบคุณเจ้าที่ทำให้ข้าได้รู้จักความรักอีกครั้ง น้ำตาของขวัญไหลออกมาไม่หยุด เธอรู้ว่านี่คือช่วงเวลาสุดท้ายที่เธอจะได้อยู่กับคล้าว เธอไม่อาจพูดอะไรได้อีกนอกจากบอกลาครั้งสุดท้าย ลาก่อน คล้าว ขวัญพูดเสียงแผ่ว ฉันจะคิดถึงคุณเสมอ คล้าวยิ้มบางๆ ก่อนที่ร่างของเขาจะเริ่มจางหายไปท่ามกลางแสงจันทร์ เขาจากไปอย่างสงบ ปลดปล่อยจากคำสาปที่ผูกมัดเขาไว้กับบ้านหลังนี้ตลอดหลายสิบปี ขวัญยืนอยู่ตรงนั้นมองดูแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนทุ่งนา น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกโล่งใจ รู้ว่าคล้าวได้ไปสู่ที่ที่เขาควรจะอยู่แล้ว แม้เธอจะต้องเสียเขาไปตลอดกาล แต่เธอก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง หลายวันผ่านไป หลังจากที่คล้าวจากไปสู่สุคติ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและเสียงหัวเราะของขวัญกับคล้าว กลับเงียบสงบลง บรรยากาศภายในบ้านดูเงียบเหงาและว่างเปล่า ขวัญรู้สึกเหมือนบางส่วนในชีวิตของเธอหายไป แต่เธอก็รู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เธอได้ปลดปล่อยคนที่เธอรักให้ไปสู่ที่ที่เขาควรจะไป แม้ว่าเธอจะต้องเสียเขาไปตลอดกาลก็ตาม ขวัญเดินไปตามทางในสวนหลังบ้าน แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นลำแสงบางๆ ความเงียบสงบของธรรมชาติรอบตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้กลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองอีกครั้ง ในใจของเธอยังคงคิดถึงคล้าว แม้จะไม่ได้มีเขาอยู่ข้างๆแล้ว แต่ความทรงจำเกี่ยวกับผีหนุ่มที่เคยสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับเธอก็ยังคงอยู่ ขวัญนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอหันไปมองทุ่งนาและท้องฟ้า รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของเธอ แม้จะมีน้ำตาคลออยู่ในดวงตา คล้าว ตอนนี้คุณคงมีความสุขแล้วใช่ไหม ขวัญพึมพำกับตัวเอง เธอหลับตาปล่อยให้ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาที่แก้ม แต่เธอกลับรู้สึกโล่งใจ เธอรู้ว่าคล้าวได้พบความสงบและเธอก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขา ในหลายวันหลังจากนั้น ขวัญค่อยๆเริ่มกลับมาจัดการชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เธอเริ่มเก็บของใช้ส่วนตัวเพื่อเตรียมตัวกลับไปยังเมืองใหญ่ เธอรู้ว่าการอยู่ที่นี่ต่อไปอาจทำให้เธอยึดติดกับอดีตมากเกินไป และเธอต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ในระหว่างที่ขวัญเก็บของอยู่ เธอก็หยุดชะงักเมื่อเจอกับสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่เธอเคยเขียนเมื่อมาถึงที่นี่ เธอหยิบมันขึ้นมาเปิดดูข้อความในสมุดทำให้เธอนึกถึงช่วงเวลาที่เธอเสียใจจากการเลิกรากับแฟนเก่า และการที่เธอรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีทางออก แต่ตอนนี้ความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปแล้ว การพบกับคล้าวไม่เพียงแค่ช่วยให้เธอปลดปล่อยเขาจากคำสาป แต่มันยังช่วยให้เธอเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดในอดีตเช่นกัน เสียงโทรศัพท์ของขวัญดังขึ้น ทำลายความเงียบ ขวัญยิ้มเมื่อเห็นชื่อของแป้ง เพื่อนสนิทเธอโผล่ขึ้นบนหน้าจอ ว่าไงแป้ง ขวัญพูดขณะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ขวัญ ฉันดีใจจังที่เธอรับสาย ในที่สุดเธอก็ไม่หายไปไหนแล้ว แป้งพูดอย่างกระตือรือร้น ว่าแต่เธอเป็นยังไงบ้างหรอ กลับมาจากบ้านยายหรือยัง ขวัญหัวเราะเบาๆ ยังหรอก แต่ฉันก็เก็บของใกล้เสร็จแล้วล่ะ คิดว่าจะกลับในวันสองวันนี้แหละ ดีแล้ว เธอควรจะกลับมาใช้ชีวิตปกติสักที แป้งตอบอย่างโล่งใจ ฉันบอกแล้วว่าการไปพักใจที่นั่นจะช่วยเธอได้บ้าง แต่ตอนนี้ได้เวลากลับมาเจอเพื่อนๆแล้ว ขวัญพยักหน้าแม้ว่าแป้งจะมองไม่เห็น ใช่ ฉันคิดว่าฉันพร้อมแล้ว ฉันเรียนรู้เยอะมากจากการมาครั้งนี้ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ เธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหน กลับมาแล้วฉันจะเลี้ยงข้าวเลย แป้งหัวเราะ ขวัญยิ้ม แม้ในใจยังคงรู้สึกอึ้งอยู่บ้าง แต่เธอรู้ว่าการกลับไปสู่ชีวิตปกติเป็นสิ่งที่เธอควรทำ ฉันก็คงคิดถึงเธอเหมือนกันแป้ง ขวัญพูดเบาๆ ฉันจะกลับไปเร็วๆนี้แหละ ดีมาก แป้งตอบ ฉันจะรอนะ แล้วเจอกัน สองวันต่อมา ขวัญเก็บของเสร็จและเตรียมตัวกลับไปที่กรุงเทพ ขณะที่เธอขนกระเป๋าใบสุดท้ายขึ้นรถ ขวัญหันกลับมามองบ้านหลังเก่าของยายเป็นครั้งสุดท้าย ความทรงจำที่เกิดขึ้นระหว่างเธอและคล้าวผุดขึ้นมาในหัว เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเธอจะคิดถึงช่วงเวลานั้นมากแค่ไหน ขวัญเดินไปยังระเบียงบ้านอีกครั้ง หยุดอยู่ตรงจุดที่เธอกับคล้าวเคยนั่งมองดาวด้วยกัน เธอหลับตาลง ลมหายใจเบาๆที่ออกมาทำให้เธอรู้สึกถึงความสงบ คล้าว ฉันจะจำคุณไว้เสมอ ขวัญพึมพำ แม้เธอจะต้องก้าวไปข้างหน้า แต่เธอก็รู้ดีว่าความทรงจำเกี่ยวกับคล้าวจะอยู่กับเธอเสมอ การได้พบกับเขาทำให้เธอเรียนรู้ที่จะรัก และในขณะเดียวกันก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเจ็บปวด ขวัญเดินกลับมาที่รถก่อนจะขับออกจากบ้านหลังเก่า เส้นทางที่เธอเคยคุ้นตาเมื่อเดินทางมาครั้งแรกนั้น ตอนนี้ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแสงสว่างของความหวังในอนาคต เมื่อกลับถึงกรุงเทพ ขวัญได้กลับมาพบกับแป้งและเพื่อนๆอีกครั้ง การกลับมาสู่ชีวิตในเมืองใหญ่นั้นไม่ง่าย แต่ขวัญก็รู้สึกว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้ว เธอได้ปล่อยวางอดีตและความเจ็บปวดทั้งหมด ทั้งจากการเลิกรากับแฟนเก่าและการเสียคล้าวไป ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในใจกลางเมือง ขวัญนั่งอยู่กับแป้งและเพื่อนๆ พวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ขวัญรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เธอไม่ได้รู้สึกมานาน เธอดูดีขึ้นเยอะเลยนะ แป้งพูดขึ้นขณะที่มองขวัญด้วยสายตาที่โล่งใจ ฉันดีใจจริงๆที่เห็นเธอกลับมายิ้มได้แบบนี้ ขอบใจนะแป้ง ขวัญตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันเองก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ ว่าแต่มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมล่ะที่นั่น แป้งถามด้วยความอยากรู้ เธอไปนานขนาดนั้นคงเจออะไรที่ทำให้เปลี่ยนความคิดบ้างละสิ ขวัญยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบ ฉันได้เรียนรู้เยอะมากเลยแป้ง ทั้งเรื่องของตัวเอง เรื่องของการปล่อยวาง และเรื่องของความรัก แป้งเลิกคิ้วด้วยความสงสัย โอ้ เรื่องของความรักด้วยเหรอ นี่หมายถึงเธอเปิดใจให้คนใหม่แล้วใช่ไหม ขวัญหัวเราะเบาๆ ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ฉันคิดว่าฉันพร้อมที่จะเปิดใจแล้วแหละ ดีมาก แป้งพูดอย่างตื่นเต้น งั้นคราวนี้ถ้าเจอใครดีๆเธอห้ามหนีเขานะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้า ขวัญตอบพลางหัวเราะ เวลาผ่านไปหลายเดือน ขวัญเริ่มกลับมามีชีวิตที่เป็นปกติมากขึ้น เธอทำงาน เดินเล่น และพบปะเพื่อนๆอย่างที่เคยทำ แต่ความรู้สึกที่เธอมีต่อคล้าวยังคงอยู่ เธอรู้สึกว่าคล้าวไม่ได้หายไปไหน เขายังคงอยู่ในความทรงจำที่สวยงามของเธอเสมอ วันหนึ่ง ขวัญเดินเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้ๆกับคอนโดของเธอ อากาศเย็นสบายและแสงแดดอ่อนๆทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดชื่น ขวัญมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา และรู้สึกถึงความสงบที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่นั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาทักเธอ เขามีรอยยิ้มอ่อนโยนและท่าทางเป็นมิตร ขอโทษครับ พอจะรู้ทางไปยังร้านกาแฟแถวนี้ไหมครับ เขาถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ ขวัญหันไปมองหน้าเขาก่อนจะยิ้มตอบ อ๋อ ค่ะ ร้านกาแฟอยู่ทางซ้ายมือ เดินไปอีกประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจอค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ชายหนุ่มยิ้มกว้างก่อนจะเดินจากไป ขวัญยืนมองตามหลังเขารู้สึกถึงบางอย่างในใจของเธอ มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกับความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เธอไม่รู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นจะเป็นใคร หรือมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเธอ แต่เธอก็รู้ว่าตอนนี้เธอพร้อมแล้วที่จะเปิดโอกาสให้กับความรักครั้งใหม่ ขวัญยิ้มกับตัวเองก่อนจะเดินต่อไปในสวน ความทรงจำเกี่ยวกับคล้าวยังคงอยู่กับเธอเสมอ และเธอรู้ว่ามันจะไม่มีวันจางหายไป แต่ในขณะเดียวกันเธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า และเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่รออยู่ในอนาคต